Let's go.
อื้อหือ กลมกล่อมมากๆ เลยครับผม อื้อหือ ไม้ใหญ่ๆ เลยครับ อื้อหือ ฉ่ำมากๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับขุนวาล พาแซ่บนะครับ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาแซ่บๆ นำขุนวาลครับผมนะครับ มื้อนี้ได้เป็นเมนูหมูปิ้งนะครับ กับน้ำจิ้มแจ่วพี่น้องครับ นะครับ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำขุนวาลเลยครับผมนะครับ มาเลยครับพี่น้องซุหม่องซุบ่อนนะครับเนาะ หลังจากรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องน้อยๆ ของขุนวาลนำนะครับเนาะ มาแซ่บๆ นำขุนวาลเลยพี่น้องครับ เป็นหมูปิ้งพี่น้องครับ กับน้ำจิ้มแจ่วเด้อพี่น้อง นะครับ หมูปิ้งนะครับ อื้อหือ กลมกล่อมมากๆ เลยครับผม อื้อหือ ไม้ใหญ่ๆ เลยครับ อื้อหือ ฉ่ำมากๆ ครับ หมูปิ้งกินกับข้าวเหนียว ลงโตเข้ากันเลยครับผม ปิ้งใหม่ๆ ได้ผักชี ผักชีลาวนะครับ ผักชีบ้านเฮานะครับ มาแกล้มพร้อมนะครับ ข้าวเหนียวตุ้ยแล้วพี่น้อง เนื้อแบบนุ่มๆ เลยครับผมนะ มีความฉ่ำกับน้ำจิ้มพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้นะครับ ขุนวาลนะครับ ขออนุญาตนะครับ ลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ จะได้ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ถัดไปนะครับ ของขุนวาลนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ขุนวาล พาแซ่บขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้า มื้อนี้สวัสดีครับ